ไปจีนเปิดโรมมิ่งหรือว่าใช้ VPN ดี แนะนำว่าทำทั้ง สอง อันนะคะ คือเปิดโรมมิ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้เรามีเน็ตตอนที่เราออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ VPN หรือซื้อ VPN ได้ตอนที่อยู่ที่ประเทศจีนด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ้ย เราทำ VPN ถูกต้องแล้ว แต่พอมาประเทศจีนนะคะ เพิ่งมารู้ว่าอ้าวยังไม่ได้จ่ายหรือว่ายังไม่ได้setting ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรที่จะเอาไปใช้โรมมิ่งในการทำนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่มีโรมมิ่งเนี่ย เราจะไม่สามารถมาแก้ปัญหานี้ได้ในประเทศจีนค่ะ อ้าวแล้วถ้าสมมติเราเปิดโรมมิ่งแล้วเนี่ยยังต้องใช้ VPN หรอ ก็จริงๆ ไม่จำเป็นถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ดู TikTok ไม่ได้ดู ไอ จี อย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียคิดว่าโรมมิ่งสามสี่กิกอย่างนี้พอแล้วก็ไม่ต้องใช้ VPN นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติดูวิดีโอนี้บน TikTok เนี่ยก็น่าจะต้องใช้ VPN เนาะเพราะว่าตอนที่กลับโรงแรมแล้วเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของโรงแรม แล้วก็เปิด VPN แล้วก็ดูได้ฉ่ำๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะต้องเสียเงินเพิ่มซื้อเน็ตเพิ่มมันแพงค่ะ พี่ใช้ VPN อันไหนนะคะ เป็นคนที่มาจีนเกือบทุกเดือนทำงานตั้งแต่แบบ หนึ่ง สัปดาห์ สองถึงสาม วัน หนึ่ง เดือน สอง เดือนนะคะทำระยะเวลามาหลายรูปแบบแล้วใช้ตัว Let's VPN นะคะ ตัวนี้ค่ะ คือใช้มา สอง ปีแล้วมั้งคือนานมากๆนะคะ ราคาเนี่ยเขาจะมี สอง แบบนะคะ จะมีแบบเป็น Standard กับ Platinum นะคะ Standard เนี่ยจะอยู่ประมาณสัปดาห์ละ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ Platinum เนี่ยจะอยู่ประมาณสัปดาห์ละ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ